รัฐวัฒน์จัดให้
M2KENTERTAINMENT ค่ะ
ครับผม วันนี้ก็ วันที่ 15 มีนาคม 2023 หรือ 2516 ครับก็เป็นฤกษ์งามยามดีเป็นวันธงชัยด้วย แล้วก็เป็นวันที่เรา ทำกันมาประมาณเอาง่ายปีกว่าที่ทำการเดบิวต์ขวัญข้าว
ใช่
แล้วก็ วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์ดีที่เปิดค่าย M2KENTERTAINMENT พร้อมเปิดซิงเกิลแรก I'ma Let You Go เอาที่จะสบายศิลปินเบอร์แรกด้วยของค่ายครับผม
โล่งมันโล่งเลยไหมคะจากที่เตรียมวางแผนมาพอเห็นภาพเป็นวันนี้แล้ว
ก็โล่งไหม
โล่งหนูโล่งมากเพราะว่าแบบหนูตั้งใจมากหนูว่าหนูตั้งใจแล้วหนูก็แบบหนูว่าหนูทำแบบหนู
<laughs>
give it my all เออ ไม่รู้พี่วิทย์คิดแบบเดียวกันหรือเปล่า
ก็จริงๆก็ถามว่าโล่งไหมโล่งอกในเฉพาะวันนี้ เพราะว่าจริงๆเราต้อง keep working เราต้องทำงานกันต่ออีก มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นการเดินสายโปรโมทเพลงนี้ แล้วก็พัฒนาเพลง 2 เพลง 3 เพลง 4 แล้วก็พัฒนาขวัญข้าวด้วย ก็เป็นฤกษ์งามยามดีวันนี้ครับผม
แต่ก็เป็นความการตามทำตามความฝันที่พี่วิทย์แบบอยากมีค่ายเพลงเป็นของตัวเองเนาะ
ก็มันเป็นความฝันใหญ่ของผมที่มีความฝันมานานแล้ว แล้วก็ผมเชื่อเรื่องของเงื่อนไขของเวลาครับที่ มันมีบางอย่างที่มันจะไม่ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็พอมาเจอน้องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ถูกที่ถูกเวลามาก แล้วก็
It's a miracle.
ครับก็ It's a miracle
Yeah, it's a miracle.
<laughs> ก็เราก็ ความฝันใหญ่แล้วก็ความฝันใหม่ของ New Generation
อ่ะอย่างพี่วิทย์เองเห็นอะไรในตัวน้องถึงแบบเลือกมาเป็นศิลปินเบอร์แรก น้องยังอยากรู้เลย
<laughs> ตอนแรกคือตอนที่เราทำเดบิวต์กันแรกๆ เดือน 2 เดือนแรกเนี่ยก็เริ่มเห็นพัฒนาการของการเส้นเสียงเขาอะครับเขา มีเส้นเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์เป็น signature ของเขาแล้วก็จริงๆน้องไม่ได้เป็นคนเต้นนะครับน้องเป็นคนอยากชอบร้องเพลงมากกว่า แล้วก็เลยก็ใส่เรื่องของการเรียนเต้นไปด้วย เรื่องของ performance เรื่องของวินัยการเป็นศิลปินต้องเป็นอย่างไร mindset ที่ดีของเป็นศิลปินต้องเป็นอย่างไร right?
Yeah แล้วมันทำให้หนูแบบชอบในการที่จะเต้นชอบการที่จะแบบอยากมาทำอะไรแบบนี้แล้วมันทำให้หนูพัฒนาขึ้นเยอะแบบเยอะมากๆก็ขอบคุณพี่วิทย์จริงๆ
อ่ะ
Thank you ขอบคุณหนูด้วยครับ
ขวัญน้องขวัญข้าวมั้งค่ะเปิดตัวในฐานะศิลปินแล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
โอ้ยังตื่นเต้นไม่หายเลยตอนนี้แบบหนูยังใจเต้นไม่หยุดเลยค่ะเพราะตอนนี้แบบมีคนหลายคนมากตอนนี้ <laughs> ก็ใช่รู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่คอย support หนูขอบคุณทุกคนจริงๆ
อ่ะอย่างพูดถึงตัวเพลงค่ะเปิดตัวแล้วเมื่อกี้เป็นยังไงคะ
ก็เมื่อกี้ก็อย่างที่ทุกคนเห็นใน MV นะคะใน MV หนูแบบภูมิใจมากมันสวยแบบสวยมากเขาถ่ายหนูออกมาสวยมากแล้วแบบทุกอย่างมันดีไปหมดเลย
อ่ะอย่างเพลงนี้ก็มีการรวบรวมทั้งไม่ว่าจะเป็นแบบร้องการร้องหลายๆแบบอยู่ในเพลงนี้เพลงเดียว
ใช่ใช่ใช่จริงๆจริงๆเพลงนี้มันมีความเป็น 80 ผสม 2023 นะครับตั้งแต่เราเริ่มเคาะเพลงกับนีโน่แล้วก็ได้น้องแอมอัชรามาทำเนื้อร้องทำนองด้วย แล้วก็ทีม MV ที่เข้าใจไปใน direction เดียวกัน ทิศทางเดียวกัน แล้วก็เราจะใส่สไตล์ความเป็นแบบ break beat ความเป็นแบบ slow it down เข้าไป แล้วก็ด้วยมิวสิกวิดีโอมันไปในทิศทางที่ถูกต้อง แล้วก็ด้วยท่าเต้นมันยากจริงๆนะ เมื่อกี้ที่ดูโชว์เมื่อกี้ครับท่าเต้นมันยากก็ขวัญข้าวก็ทำออกมาได้ดีครับผม
จริงๆเขาชอบเต้นอยู่แล้วไหมคะหรือไม่ค่อยชอบร้อง
หนูเป็นคนที่ร้องเพลง ดีกว่าเต้น <laughs> เอาอย่างนี้ละ
แต่ยิ่ง
แต่เราเต้นดีนะเมื่อกี้เราเต้นดี
กัน ไม่ขอบคุณค่ะ
ก็
ก็ได้ครูดี
โอ้โห thank you ไม่หรอก หนูเก่งด้วย
อ่ะอย่างนี้จะมีแบบ
อ่า
challenge ให้คนเต้นตามไหมคะหรือมันยากอยู่นะ
มีครับ มีครับ เราจะทำ challenge ใน TikTok viral นะถ้าเต้นในท่อนฮุกครับ จริงๆ มันเต้นไม่ได้ยากเลยเราจะเดี๋ยวจะมีทำ challenge กันใน TikTok
อย่างค่ายนี้เลือกได้น้องขวัญข้าวมาเป็นคนแรกแล้วเห็นว่าจะมีแบบบอยแบนด์ที่เป็น step ต่อไปถูกไหมพี่วิน
โหหนักใจเลยนะเนี่ย เมื่อกี้ไม่น่าพูดในสัมภาษณ์เลย
เมื่อกี้บอกเป็นบอยแบนด์แล้ว
จริงๆมันเป็น plan แหละครับ เป็น plan ที่วางเอาไว้ เป็นบอยแบนด์แบบ ร้องเพลงได้ทุกคน
อืม
เล่นดนตรีได้ทุกคน
เริ่มเห็นแล้วหรือยังคะหรือว่ามี
ตอนนี้ได้สมาชิกมาแล้ว ได้สมาชิกแล้ว เป็นบอยแบนด์ที่เล่นดนตรีทุกคน แล้วก็ร้องเพลงทุกคน ครับครับ
อันนี้จะเปิดตัวหลังจาก
น่าจะสักพักหนึ่งครับกำลังทำอยู่เลยกำลังทำอยู่เลยครับ
เอายังไงให้พี่วิกกับน้องขวัญข้าวฝากโปรเจกต์ฝากเพลงของ
เข้าก่อนไหมเดี๋ยวพี่ปิด
ฝาก ก็หนูขอฝากงานผลงานการแสดงของขวัญข้าวด้วยนะคะ ของหนูด้วยนะคะ เพราะว่า เป็นภาพยนตร์เรื่อง Ghost New ผีฮาคนเฮค่ะ เป็นหนังผีตลกค่ะ ก็ทำให้หลายคนยิ้มได้แน่นอนค่ะ ก็จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศค่ะ 27 เมษายนนี้นะคะ ไปดูกันเยอะๆนะ
แล้วก็
เพลง
เพลงนี้ด้วยฝากเพลงนี้ด้วยฝากเพลงนี้ด้วย
อ้อแล้วเพลงตัวเอง แล้วก็เพลง I'ma Let You Go เพลงนี้ก็อยากให้ทุกคนแบบไปฟังกันเยอะๆ แล้วก็แบบ รักมันฟังมัน แล้วก็แบบแค่ชิลกับมัน หนูว่ามันต้องแบบ เป็นอะไรที่แบบหลายๆคนชอบ ถ้าชอบก็ดี หนูก็จะดีใจขอบคุณค่ะ
พี่วิกฝากค่ายด้วยค่ะ
<laughs> ครับผมก็วันนี้ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับที่มาทำข่าวให้วันนี้แล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่มาในวงการด้วยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความฝันที่ผมอยากจะทำมานานแล้ว แล้วก็วันนี้มันถึงเวลาที่ต้องทำงานจริง ๆ แล้วต้องผลิตคนศิลปินที่มีคุณภาพจริง ๆ แล้วก็ขวัญข้าวเป็นโปรเจกต์แรกนะครับที่ทำในค่าย M2K Entertainment ก็ฝาก M2K Entertainment ด้วยนะครับเป็นค่ายเพลง เป็นที่พัฒนาศิลปิน เป็นโรงเรียนสอนเต้น เป็นโรงเรียนสอนร้องเพลงนะครับ แล้วก็ ฝากเพลงนี้ด้วย I'ma Let You Go เอาที่เธอสบายนะครับมิวสิกวิดีโอไปชมได้ที่ M2K Entertainment Channel นะครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ใน Facebook M2K Entertainment แล้วก็ IG นะครับ M2K Entertainment นะครับ
M2K Entertainment
ฝากไว้ด้วยนะครับผมฝากขวัญข้าวไว้ในอ้อมใจทุกคนและ M2K Entertainment ด้วยครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะ